สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำสอนวิธีทำคลาส HamonReq นะครับ ก็แค่ต้องมี point 100,000นะครับ แล้วก็ต้องมี HamonRequiem ต้องใช้ท่า Thunder ครับ ต้องมีท่า Thunder ก่อนนะครับ แล้วก็เดินตามหาต้นกระบองเพชรที่มัน ตรงรากแปลกกว่าต้นอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมตามหากันนะครับ กดผิด เดี๋ยวผมหากันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเจอแล้ว คือต้องเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนต้นที่ไม่ใช่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ต้นตรงนี้นะครับ ใช้ท่า Thunder ใส่ต้นไม้ตรงนี้เลยนะครับ เปี้ยง แค่นี้นะครับ เราก็จะได้คลาส HamonReq มาแล้วนะครับ นี่ไงครับ คลาส HamonReq HamonReq สีแดงๆนะครับ